สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนมิถุนายน 2564 ค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายน ถึงวันที่ 23 กรกฎาคมนะคะ การทำนายนะคะเราจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะคะ ช่วงแรกจะเป็นการทำนายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักของคนโสดนะคะ หรือว่าคนที่มีคนที่คบที่คุยอยู่ แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ช่วงที่ 2 จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่อยู่กันเป็นครอบครัวหรือว่าแต่งงานแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนโสดเลยนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์เดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ คนโสดนะคะได้ไพ่ Temperance ค่ะ แล้วก็ได้ไพ่7ดาบนะคะ ตามมาด้วยไพ่ The Magician ค่ะ คนโสดราศีกรกฎนะคะ เพิ่งจะโสดหรือเปล่านะคะ หรือเป็นไปได้ว่า ถ้าไม่เพิ่งโสดก็กำลังเริ่มคุยกับใครสักคนแบบที่คิดว่าจะคุยแบบจริงๆนะคะ ค่ะ คุณกำลังปรับตัวอยู่นะคะ กับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ เพราะว่า เหมือนคุณกำลังแบบ พยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันอยู่ในจุดที่พอดีนะคะ แล้วก็เดือนนี้รู้สึกว่าคุณรู้สึกว่ามีคนทำอะไรลับหลังคุณนะ มีคนไม่ซื่อนะคะ แอบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไม่ให้คุณรู้นะ แต่คุณก็รู้อยู่ดีนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นไปได้ว่าคนที่คุณกำลังคุยอยู่นะ เขาจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะแบบโปรไฟล์ดีนะคะ เป็นคนที่มีฐานะ การงานดี รูปร่างหน้าตาฐานะดีอะไรแบบนี้นะคะ มันเลยทำให้มีคนเข้ามาแบบคุยด้วย หรือว่าอยากจะคุยด้วยค่อนข้างเยอะนะคะ มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าทำให้แบบมีการแบบ คุยหลายๆคนเกิดขึ้นอะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ว่าเดือนนี้ไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดนะคะ คุณได้ไพ่3เหรียญนะคะ ไพ่บอกว่านะคะ บางครั้งนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจไม่ได้เนาะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณควรหาที่ปรึกษาที่ดีนะคะ หรือว่าลองปรึกษาคนที่เขามีประสบการณ์แล้วคุณค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วดูแล้วว่าเขาเป็นคนที่ เหมือนคิดเป็น แล้วก็ ให้คำแนะนำดีๆกับคุณได้นะคะ ลองหาที่ปรึกษาดีๆสักคนนะคะ อาจจะทำให้ช่วงเวลาของความสับสนของคุณตรงนี้ค่ะ ผ่านไปด้วยดีนะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีความคิดหรือไอเดียอะไรดีๆเพิ่มขึ้นนะคะ จากคนที่คุณเข้าไปขอคำปรึกษานะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ คนที่มีแฟนแล้วนะคะ เดือนนี้บรรยากาศความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรค่ะ คนมีแฟนได้ไพ่6ถ้วยนะคะ ตามมาด้วยไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่ราชาถือถ้วยนะคะ เดือนนี้นะคนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะ มีทั้งชาวธาตุดินแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุดินก็คือลักษณะจะเป็นคนที่ค่อนข้างดูนิ่งนะคะ ค่ะ ค่อนข้างดูนิ่งดูสุขุมนะคะ มีความคิดที่ค่อนข้างที่จะโตนะ เป็นผู้ใหญ่นะคะ ค่ะ ชาวธาตุดินก็คือคนที่เกิดในราศีกันนะคะ ราศีมังกรหรือว่าราศีพฤษภนะคะ ค่ะ ชาวธาตุน้ำนะจะมีลักษณะใจดีใจเย็นนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นคนที่เกิดในราศีมีนนะคะ กรกฎหรือว่าพิจิกนะคะ เป็นไปได้นะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะนิสัยนะคะ ที่คุณจะเจอนะคะ ค่ะ เดือนนี้นะคะ คุณจะได้พบกับเพื่อนเก่า หรือว่าบรรยากาศเก่าๆ คนรู้จักเก่าๆ อะไรแบบเนี้ย หรือตัวคุณเองนะคะ กับคู่ของคุณนะคะ ได้ไปแบบ ในสถานที่หรือว่าบรรยากาศเก่าๆได้รำลึกความหลังอะไรแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่คืบหน้ามากนะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นไปแบบลักษณะดูนิ่งๆช้าๆ แต่ว่ายังมีความรักความสัมพันธ์ให้กันแบบว่าให้ความสำคัญนะคะ ดูแลกันแบบสม่ำเสมอนะคะ แบบนี้ก็ยังถือว่าความสัมพันธ์ยังถือว่าดีอยู่นะคะ เพียงแต่อาจจะไม่ได้มีการก้าวหน้าหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปในระดับที่มากกว่านี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ เดือนนี้นะคะ ไพ่คำแนะนำคุณได้ไพ่สี่เหรียญค่ะ ไพ่สี่เหรียญมันจะเป็นไพ่สำหรับแบบการยึดติดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งในความสัมพันธ์ต้องบอกว่ามีการหึงหวงเกิดขึ้นนะคะ ไพ่คำแนะนำขึ้นมาเป็นไพ่สี่เหรียญก็ต้องบอกว่าให้ลดนะคะ ลดความหึงหวงนะคะ กันลงแล้วก็อาจจะทำให้บรรยากาศนะคะ มันดูน่ารักแล้วก็สบายๆขึ้นนะคะ ค่ะจบคำทำนายสำหรับคนที่มีแฟนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ เดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ เดือนนี้คนที่มีครอบครัวได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ ตามมาด้วยไพ่6ไม้เท้าค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่5ไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ไม้หมดเลยนะคะ เดือนนี้นะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณก็จะเป็นลักษณะของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟก็คือจะเป็นคนที่มีนิสัยแบบมีความฉลาดนะคะ วางแผนทำงานเก่ง แต่ว่าก็จะมีความใจร้อนนะคะ ชาวธาตุไฟก็จะเป็นคนที่เกิดในราศีเมษ ราศีสิงห์ หรือว่าราศีธนูนะคะ เดือนนี้เป็นไปได้นะคะว่าชาวราศีกรกฎนะคะ ทำบางสิ่งบางอย่างเดือนนี้คุณลุยเต็มที่นะคะ อะไรก็ตามที่คุณทำเดือนนี้คุณดูมีพลังเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็คุณก็จะได้รับความสำเร็จด้วยนะคะ ได้รับชัยชนะจากสิ่งที่คุณทำด้วยนะคะ ค่ะ แต่ก็ระมัดระวังนะคะ พอขึ้นเป็นไพ่แบบว่าลักษณะธาตุไฟเนี่ยอาจจะมีความใจร้อนนะคะ คำพูดคำจาอาจจะค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ฟังแล้วอาจจะไม่สบายใจหรือไปกระทบกระเทือนใจของฝ่ายตรงข้ามนะ มันก็ทำให้เกิดการทะเลาะกันได้นะคะเนี่ยค่ะไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมานะคะ ให้ระวังคำพูดมากๆเลยนะคะ หลีกเลี่ยงการทะเลาะการใช้คำที่รุนแรงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ในครอบครัวก็จะทำให้เกิดความไม่สบายใจเนาะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ว่าเดือนนี้ไพ่จะแนะนำอะไรนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วค่ะ คุณได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ค่ะไพ่ Wheel of Fortune นะคะ มันเป็นไพ่ของความเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นกงล้อชีวิตที่แบบว่ากงล้อแห่งโชคชะตานะคะ ที่ไม่ได้แบบหมุนเวียนไม่ได้หยุดนิ่งเนาะ อะไรก็ตามนะคะที่ตอนนี้นะคะ ดีอยู่อาจจะเปลี่ยนเป็นไม่ดีก็ได้ หรือว่า ใครที่กำลังประสบกับปัญหาหรือว่ารู้สึกอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ดีก็เปลี่ยนกลับมาดีได้เหมือนกันนะคะ มันก็คือความไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ ชาวราศีกรกฎ คุณก็ต้องพร้อมที่จะรับมือนะคะ ยอมรับนะคะ หรือว่าเตรียมพร้อมปรับตัวเข้ากับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นะคะ ล้วนแต่ไม่หยุดนิ่ง มีการเปลี่ยนแปลงหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะจบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนมิถุนายน 2564 ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ